เปิดตำนานต้นโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าตากอธิษฐานจิตไว้ วัดกองดินปืนแต่เดิมชื่อว่าวัดคงคาจืดนับเป็นประวัติศาสตร์จุดที่ 16 ของการเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ภายในวัดกองดินปืนนั้นเป็นสถานที่โบราณ ซึ่งมีความเชื่อว่าเคยเป็นสถานที่ที่ใช้ทำดินปืนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมาก่อน นอกจากนี้สิ่งสำคัญภายในวัดก็คือ พระพุทธรูปปิยประกาศิตเคยเป็นพระชัยหลังช้างขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาก่อน และสมเด็จพระเจ้าตากสินได้อัญเชิญองค์พระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นช้างพังคีรีบัญชรอีกด้วย อันเป็นพระพุทธนำชัยประจำกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ปัจจุบันได้ถูกบรรจุไว้ภายในองค์พระประธาน ประการต่อมาก็คือต้นโพอธิษฐานจิต ปัจจุบันมีอยู่3ต้นด้วยกัน สมเด็จพระเจ้าตากสินและทหารเสือของพระองค์ได้ร่วมกันปลูกไว้เป็นพุทธบูชา อธิษฐานจิตสืบบวรพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยต้นโพต้นแรกนั้น เป็นการปลูกร่วมกันของสมเด็จพระเจ้าตากสิน พระเชียงเงินและพระยาจักรี ต้นโพต้นที่สองปลูกโดยพระยาสุรสีหนาถ พระยาสีหราชเดโช หรือพระยาพิชัยดาบหัก หลวงราชเสน่หา ต้นโพต้นที่สามปลูกโดยพระเชียงทอง หลวงพรหมเสนา ขุนอภัยภักดีหรือหลวงราชภักดิ์ ต้นโพทั้งสามต้นถือว่าเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของทางวัด โดยเฉพาะต้นโพต้นแรกใกล้โบสถ์ที่เชื่อกันว่า เป็นการปลูกโดยสมเด็จพระเจ้าตากสิน การปลูกต้นโพสามต้นโดยคน9คน เป็นสิ่งที่มีความหมายอันล้ำลึกมาก โดยการปลูกโพสามต้นนั้น หมายถึงการสร้างหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยังหมายถึงร่มโพธรรมของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การใช้คน9คนปลูกนั้นเป็นความหมายโดยในว่า ความสำเร็จสูงสุดในทางธรรมนั้น มาจากพระนวโลกุตตรธรรมเจ้า คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งรวมได้9นั่นเอง เรียกว่าทุกอย่างที่พระองค์คิดและทำไว้นั้นต่างมีความหมาย ให้อนุชนรุ่นหลังได้ตีความ ดูตามแต่สติปัญญาของใครแต่ละคน ต้นโพกับดวงแก้วปริศนา ในปัจจุบันความศักดิ์สิทธิ์ของต้นโพทั้งสามต้น ยังบังเกิดอยู่เสมอๆ หลายคนเคยเห็นดวงแก้วสีเขียวเข้าลอยออกมาจากโคนต้นโพ ซึ่งยังเป็นปริศนาว่ามันคืออะไร ผู้รู้ได้เล่าให้ฟังว่า ดวงแก้วสีเขียวที่เห็นเป็นดวงแก้วจักรพรรดิมาจากเมืองบาดาลมาสถิตรักษาต้นโพ อธิษฐานของพระเจ้าตากเอาไว้ ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานเท่าไหร่แผ่นดินที่วัดกองดินปืนก็จะศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ตลอดไป ต้นโพที่พระองค์ปลูกไว้ ในแต่ละที่จะทำหน้าที่เหมือนเสาหลักเมืองหรือแกนกลางแห่งอาณาจักรธรรมซึ่งทำหน้าที่เหมือนเสาเอกที่ค้ำยันพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่แผ่นดินไทยและค้ำยันชาติให้ยืนยงคงความเป็นเอกราชค้ำยันแผ่นดินเคียงคู่พระพุทธศาสนาตลอดไปตราบนานเท่านานแต่ละที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินผ่านทัพไปหากชัยภูมิใดเหมาะควรพระองค์ก็จะปลูกต้นไม้เป็นตัวแทนของเสาหลักของแผ่นดินและศาสนาไว้ที่นั่นเช่นวัดบางละมุงจังหวัดชลบุรีพระองค์ก็ทรงปลูกต้นสนเอาไว้หรือที่วัดแม่สลาบเชียงใหม่ที่นั่นพระองค์ก็ทรงปลูกต้นโพไว้อีกเช่นกัน หรือที่วัดอรุณก็มีต้นโพที่เชื่อกันว่าพระองค์ที่หมายเอาต้นโพหรือต้นไม้ยืนต้นเป็นบุคลาธิฐานแทนพระศาสนาหรือพระศาสดาแทนองค์ธรรมที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของปวงทหารกล้าและอนุชนรุ่นหลังต่อไป นานวันเข้าเมื่อต้นไม้เติบใหญ่ก็ประดุจพระพุทธศาสนาที่เบ่งบานในสยามประเทศย่อมเป็นที่ให้ความร่มเย็นแก่พระสงฆ์นิกรทั้งหลายแก่สาธุชนทุกหมู่เหล่า จึงนับเป็นความอัจฉริยะของสมเด็จพระเจ้าตากสินทั้งทางด้านการธรรมและทางโลกที่ทรงเห็นเหตุการณ์ไกลและเข้าใจในการสร้าง บุคลาธิฐานขึ้นมาและด้วยบารมีแห่งพระโพธิญาณที่พระองค์ทรงสมมาสิ่งที่พระองค์ทรงปลูกไว้ ในแต่ละที่นั้นจึงทำให้มีปวงเทพยดามารักษาสถิตณต้นไม้นั้นๆในทุกๆที่ยังเป็นไปตามแรงอธิษฐานของพระองค์ที่ประสงค์ให้เป็นหลักบ้านหลักเมืองหลักธรรมและก็หลักชัยด้วยเหตุนี้บ้านเมืองไทยจึงสามารถรอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ต่างๆได้เสมอมา ไม่เคยอับจนหนทางแต่อย่างใดเพราะด้วยประกาศสิทธิ์อันแรงอธิษฐานจากบูรพกษัตริยาธิราชอย่างสมเด็จพระนเรศวรก็ดีสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ดีได้ลั่นสัจจะอธิษฐานไว้ในแผ่นดินไทยเมืองสยามนั้นเป็นแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนาเป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน ต้องขอโทษท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย บังเอิญว่าผู้บรรยายนั้น มีอาการเจ็บคอเป็นนิด เสียงนั้นอาจจะไม่ค่อยเข้าที่นัก ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ